วันนี้พี่เล็กจะมาแนะนำ เอ็ม ไอ ซี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับนะครับ พอเราใช้ไปนานๆนะเราไม่รู้เลยว่าแบตจะหมดได้เมื่อไหร่ ทริคอยู่ท้ายคลิปนะครับ เป็นลำโพง เอส บี สองสอง นะครับ เป็น Sherman เหมือนกัน สองสอง บี Plus นะครับแถมเบสได้นะครับ มีช่องต่อไมค์ให้พร้อม พร้อมกำลังขับที่ สามสิบ วัตต์ การใช้งานนะครับ ตัวรับก็จะใช้เป็นตัวรับของ เอ็ม ไอ ซี หนึ่งห้าศูนย์ เสียบเข้าไปนะครับ เราก็จะใช้งานปกติ สาย ยู เอส บี ที่แถมมานะครับ ถ้าเราอยากใช้งานหรือชาร์จตัวรับให้มันใช้งานได้นานขึ้นเสียบที่ช่อง ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วมาเสียบที่ตัวรับ มันจะทำให้เราใช้งานได้นานมากขึ้นนะครับ ถ้าแบตตัวลำโพงหมดตัวนี้ก็หมดตามไปด้วย เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องใช้งานไมค์ เอ็ม ไอ ซี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็น นะครับ แบตตัวลำโพงก็จะยืดอายุการใช้งาน นอกนั้นเราก็เร่ง volume และปรับแต่งการใช้งานได้เลย เอ็ม ไอ ซี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ปรับแต่ง volume ที่ตัวเอ่อไมค์ได้เลยนะครับ และการใช้งานก็สะดวกสบายมากขึ้นเรา